อ่ะพี่ไอซ์
ครับผม
วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีเนาะยังไงคะ
ครับ โอ้ยต้องมาอยู่แล้วฮะคือแจ็คกี้นี่ ชวนตั้งแต่เจอกันครั้งที่แล้วผมจำไม่ได้ว่างานอะไรแบบชวนด้วยปากตั้งแต่แรกแล้วแล้วเซอร์ค่อยส่งการ์ดเชิญมาแล้วผมก็เลยแบบ ต้องมาอยู่แล้วน้องน้องแจ็คกี้เพราะว่าจริงๆแจ็คกี้เนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่มัธยมเพราะว่าเราอ่ะมีวงด้วยกันตั้งแต่ก่อนที่จะเข้า Nine by Nine ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบตั้งแต่ตอนนั้นที่แจ็คกี้ยังเป็นแบบเด็กหัวเกรียนใส่เหล็กดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงทุกวันนี้ก็แบบก็เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดกับมันไปครับว่าแบบเออแบบมันมาไกลเนาะแบบเราแบบเห็นแล้วก็แบบมีความภูมิใจแบบอยู่สูงเหมือนกันครับใช่
เราเห็นความเติบโตของน้องแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไม่ เออก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบน้องแบบเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เห็น ถึงความตั้งใจเห็นถึงความพยายามแบบก็มีช่วงหลังๆก็น้องก็พูดเหมือนกันว่าแบบเออแบบมาทำเองมันยากเนาะพี่มันเหนื่อยเนาะมันต้องดูนู่นดูนี่เองก็แบบก็เห็นจริงๆว่าแบบน้องดูแบบพยายามดูแบบตั้งใจจริงๆจนออกมาได้เป็นวันนี้ก็ดีนะมีแบบมีโชว์ทุกอย่างดูแบบคิดมาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยก็
แนะนำอะไรน้องไปบ้างไหมคะ
เออจริงๆแต่จริงๆแล้วอ่ะน้องเอาเพลงมาให้ฟังตั้งแต่นู่นแล้วฮะตั้งแต่ครั้งนู้นที่แบบชวนอะไรเงี้ยก็บอกไว้แล้วเลยผมชอบสองเพลงนี้นะเรียบร้อย ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว
เออ
เพลงแรกกับเพลงสุดท้ายที่โชว์เมื่อกี้ครับ
Commentator คนแรกเลยเป็น commentator ด้วยหรือเปล่า
ฮะทำไมนะฮะ
<laughs> หมายถึงว่าเป็น commentator ให้แจ็คกี้เลยพอเขา
เป็น commentator เลย
อ
เอาเพลงมาให้ฟัง
๋อใช่แต่ว่าหมายถึงว่าตอนนั้นแจ็คกี้มันก็ทำเพลงมาเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากเพราะว่ามันก็เสร็จแล้วเนาะก็เลยเหมือนเราก็แค่บอกเลยว่าผมชอบสองเพลงนี้
เออ
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เขามีอะไรที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์บ้างไหม
ผมอะชอบความแบบที่เขาเล่นกับไอ้กราฟิกข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยคือผมอะไม่คิดว่ามันจะทำขนาดนั้นผมแบบเฮ้ยตอนแบบตอนที่เดินมาแล้วแบบมีผู้หญิงนั่งเป็นกราฟิกแล้วก็ ไม่รู้พี่
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูโอเค
พี่กำลัง imagine ภาพตาม
นั่นแหละฮะ คือเอาไปว่าแบบโชว์มันมีแบบเล่นกับกราฟิกข้างหลังแบบสามารถแบบเออซึ่งมันต้องการการซ้อมการแบบการเตรียมตัวมาอย่างดีอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมไม่คิดเลยตอนแรกผมก็คิดว่าแบบมันก็คงยืนร้องเพลงเพราะว่าในร้านมันก็แบบเป็นเวทีมันก็แค่เนี้ยเนาะเออมันก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากแต่เพราะว่า element นั้นน่ะมันทำให้เราเซอร์ไพรส์มากมันทำให้เราแบบว้าวไปเลยเออ
ฝากถึงน้องนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับผมแจ็คกี้ไว้ด้วยนะครับผมเป็นน้องรักของเราเราก็เริ่มกันมาด้วยกันเลยดีกว่าเรียกว่ามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรายังแบบไม่มีใครรู้จักเล่นดนตรีกันอยู่แบบเล็กๆน้อยๆเป็นแบบน่ารักจนวันนี้นะน้องเป็นเรียกว่าอะไรท่านประธานไปแล้วตอนนี้ก็ OTH นะครับผม On the Horizon ก็อยากจะฝากติดตามน้องไว้ด้วยก็เห็นทำแบบเยอะมาก ทั้งแบบ YouTube ก็มีแบบไอรายการเยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะทำทั้งแบบเพลงอะไรนะเพลงทั้งการแสดงทุกๆอย่างคือจะอยู่ในบริษัทนี้หมดเลยก็อยากจะฝากไว้ด้วยจริงๆนะครับผมน้องรักของผมก็อยากให้น้องได้แบบ ได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบแล้วก็มีคนรักมีคน support เยอะๆฝากไว้ด้วยครับ
ของพี่ไอซ์ล่ะของพี่ไอซ์มีอะไรบ้าง
ของผมนะฮะเดี๋ยวจะมีเพลงครับผมก็อีกประมาณ2-3 เดือนนะฮะ จะมีเพลงมา ให้มันครบ EP เพราะว่าตอนแรกอะผมอะบอกไว้อยู่แล้วนะว่าผมจะทำ5เพลงตอนนี้ปล่อยไปแล้ว2เพลงก็มันเหลืออีก3เพลงก็เดี๋ยวจะมาปล่อยให้ครบเลยครับผมปีนี้แล้วก็เดี๋ยว น่าจะมีละครครับคือเขายังไม่ confirm กับผมว่าแบบ เมื่อไหร่วันไหนอะไรยังไงแต่ว่าเขาบอกว่าน่าจะปีนี้แน่ๆ ก็ฝากติดตามละครโลกหมุนรอบเธอครับผมที่ทางช่อง3เล่นกับทั้งคุณโบเมลดาแล้วก็คุณเจมส์จิด้วยฝากไว้ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กริบเนาะ